สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี SOMYONG CARCENTER นะครับ วันนี้นะครับผมเซลตุ้ยจะมาปล่อยรถ ฟอร์ดเรนเจอร์ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับลูกค้าได้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับผมฟรีประกันภัยชั้น สอง บวกนะครับ แถมให้ฟรีๆไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับลูกค้า นี่คันนี้ลูกค้าไม่มีเครดิตอ่าแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะครับสำหรับรถ ฟอร์ดเรนเจอร์ คันนี้นะครับผ่อน หกพันเจ็ดร้อย บาทอ่าไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะครับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญลูกค้า ดาวน์ใส่อีกนะครับ สองหมื่น บาทนะครับคันนี้ก็จัดส่วนลดให้ลูกค้าไปด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่น SOMYONG CARCENTER นะครับนี่มาเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดอ่าสภาพรถคันนี้นะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับหนึ่งเลยนะครับนี่ด้านหน้าของเราครับกระจังหน้าเดิมๆโรงงานไฟครอบตาไฟสีดำตัวนี้เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมมาให้นะครับลูกค้านี่อ่าคิ้วล้ออ่าคิ้วล้อก็เป็นของแต่งเพิ่มเติมมาให้นะครับแล้วก็บันไดข้างอ่าปกติเป็นบันไดข้างพลาสติกนะครับตัวนี้ก็เป็นเป็นเหล็กนะครับลูกค้านี่เราจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับนี่สวยๆนะครับคิ้วกันศอกกันสาดมีให้ครบทุกจุดนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับโคตรสวยนะครับลูกค้าอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับเครื่องยนต์คันนี้โคตรวิ่งโคตรดีเลยนะครับลูกค้านี่คันนี้นะครับผมมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีเต็มอ่าเป็นยังไงครับลูกค้าซื้อรถที่สมยงผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มสุดๆเลยนะครับนี่มีบริการหลังการขายอ่าตรวจเช็คสภาพก่อนใช้งานนะครับลูกค้านี่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวแบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดช่วงหลอกช่วงล่างอย่างนี้ครับพวกยางผ้าเบรกพวกลูกหมอกลูกหมากอะไรพวกนี้เราเก็บงานชุดใหญ่ให้นะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าเอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับใน ราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับลูกค้านี่เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า ฟอร์ดเรนเจอร์ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากออกรถที่ SOMYONG CARCENTER นะครับเงื่อนไขไม่ยุ่งยากเอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับลูกค้าซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ทันทีนะครับถ้าใครอยากได้โทรเข้ามาหาผมได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับ SOMYONG CARCENTER สาขาโนนหลงทองยังไงก็ฝากเจ้า ฟอร์ดเรนเจอร์ คันนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนถ่ายรูปรับรถนะครับสวัสดีครับ